ครับผมสวัสดีครับ เย็นๆวันนี้นะครับโอ้ อากาศ หนาวนะครับลมพัด แรงมากเลยนะครับที่สวนเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ สวนนะครับ สบายๆนะครับตามใจคุณจงรักวันนี้เรามานำเสนอนะครับสิ่งที่ดีๆมีประโยชน์และก็ราคาถูกประหยัด หาได้ง่ายนะครับ วันนี้ นี่ทุเรียนมูซังคิงนะครับ ต้นเดิมที่ผมทำ นะครับที่ยกโคกให้มันเอาใบไม้มาใส่นะครับประมาณก็3 อาทิตย์แล้วนะครับแล้วก็ตัดยอดแต่อะไรแล้วครับก็ตอนนี้นะครับก็จะมียอดตุ่มๆมานะครับ มียอดตุ่มๆนะครับออกมานะครับ มียอดมีอะไรนะครับ ผมก็เลยจะมาใส่ขี้ไก่ก่อนนะครับวันนี้ขี้ไก่ก็ขี้ไก่ เรานี่แหละครับพอดีผมเลี้ยง ไก่ไข่นะครับ เมื่อปีที่แล้วก็เอามานี่ก็คือจะเป็นขี้ไก่เก่านะครับ เก่า นะครับถึงจะใช้ได้นะครับไม่ใช่ว่าขี้ไก่ใหม่ๆนะครับที่เรา ซื้อเข้ามาอันนี้เราต้องมาหมักก่อนนะครับถ้าเป็นขี้ไก่ที่เราซื้อเข้ามาเป็นขี้ไก่ไข่แบบนั้นนะครับแต่ของผมนี่คือขี้ไก่ บ้านๆนะครับธรรมชาตินะครับแล้วก็คอกก็เลิกเลี้ยงมานานแล้วนะครับ ก็เลยมันเหลือมีขี้ไก่อยู่ก็เลยนึกถึงต้นทุเรียนนะครับเพราะว่าผมไปดูมาหลายๆสวนนะครับ เห็นเพื่อนๆนะครับ ที่เขาปลูกทุเรียนนะครับในละแวกนี้นะครับ เขาใช้ขี้ไก่เป็นหลักนะครับในการให้ปุ๋ย นะครับ ทุเรียนค่อนข้างที่จะแตกใบสวยนะครับของสวนเขานะครับโดยเฉพาะที่เป็นพื้นที่ดินทรายนะครับขี้ไก่น่าจะเหมาะที่สุด แล้วก็มีประโยชน์ กับต้นทุเรียนนะครับแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับอันนี้ขี้ไก่นะครับประมาณ1 ปุ้งกีนะครับผมจะใส่หมดเลยนะครับในต้นนี้ กะว่าจะใส่หมดเลยนะครับก็ใส่รอบๆนะครับ คือผมทำโคกไว้แล้วนะครับ เวลาใส่ ก็จะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ ห่างๆนะนี่ผมทำ ใส่ห่างประมาณ1 เมตรนะครับ1 เมตร นะครับ1 เมตรเลย รอบๆนะครับ ก็ประมาณสัก1 ปุ้งกีนะครับใส่หมดเลยละ ดูที่เป็นไงนะครับเค็มไหม แต่เค็มก็ตายแล้วครับต้นนี้ <laughs> ก็ห่างพอสมควรอยู่นะครับ อ๋อนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ ขี้ไก่ทั่วๆนะครับ ใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่ใส่แบบง่ายๆนะครับนี่แต่ขี้ไก่ต้องเป็นย้ำนะครับ เพื่อนๆต้องเป็นขี้ไก่ แกบๆหน่อยนะครับไม่ใช่ขี้ไก่นี่นะครับ ไม่ใช่ขี้ไก่แบบที่เป็น ที่เขาซื้อมานะครับอันนั้น ไม่แนะนำเอามาใส่นะครับ แบบนี้ ขี้ไก่ต้องขี้ไก่เก่านะครับ หลังจากใส่ขี้ไก่เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอา จุลินทรีย์ นะครับ EM มาลดนะครับเดี๋ยวนึงนะครับแป๊บหนึ่งครับ นะครับคือหลังจากเรา ใส่ขี้ไก่เสร็จแล้วนะครับ ก็ว่าจะลดซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวครับ จริงๆแล้วก็จะลด มันด้วย EM นะครับEM ผมมีนะครับ เพื่อช่วยในการ ย่อยนะครับทั้งใบไม้ ย่อยทั้งขี้ไก่นะครับจุลินทรีย์ EM ก็มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ผสมลงไปเลยนะครับ ก็จะลด นะครับ จุลินทรีย์ลดเสร็จนะครับ ทีนี้ สูตรการลดน้ำนะครับสำหรับผมก็คือจะลดรอบๆนะครับ รอบๆเลยนะครับ นี่ ผมมักลดน้ำก็คือลดรอบๆนะครับ รอบๆโคนเขานี่แหละ นะครับ ก็ลดเพื่อ ให้มันเกิดความชุ่มชื้นนะครับขี้ไก่นี่ ของดีมีประโยชน์นะครับราคาถูกที่คนมองข้ามนะครับสำหรับสวนทุเรียนนาดินทรายนะครับ เพราะฉะนั้น มันประโยชน์มันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีไนโตรเจนก็สูงกว่า พวกขี้วัวขี้ควายนะครับขี้ไก่เนี่ยนะครับ ดีนะครับดีกว่าขี้ทุกประเภทนะครับเป็นรองก็ พวกปุ๋ยมูล ค้างคาวนะครับพวกนี้แต่อันนี้คือเราหาได้ง่ายนะครับ หาง่ายมีประโยชน์นะครับ ไม่ลงต้นทุนก็ไม่สูงมากนะครับ ถ้าเราเอาซื้อเข้ามานะครับที่เป็น ตาม เขาเรียกว่าตามโรงงานนะครับอันนั้นก็ต้องมาปล่อยให้มัน อันนี้หน่อยนะครับไม่ใช่ว่าแบบนั้นมาใส่นี่อันตรายมากนะครับกับต้นทุเรียนเราเพราะนั้นมันจะเป็นแก๊ส และจะทำให้ทุเรียนเรานี่ใบไหม้เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือต้องใช้เป็นที่เก่าที่เก่าๆหน่อยนะครับ แล้วก็พอโรยเสร็จก็ตามด้วยจุลินทรีย์นะครับเพื่อนๆมันจะได้ไปช่วยย่อยนะครับ แล้วตัวจุลินทรีย์ก็ มีประโยชน์อยู่แล้วนะครับจุลินทรีย์ EM นะครับ เพราะนั้นง่ายๆนะครับง่ายๆไม่ต้องต้นทุนเยอะนะครับอันนี้นะครับ รดน้ำก็ว่า จริงๆแล้วอากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆแนะนำนะครับ เช้าๆรดน้ำจะดีกว่านะครับเพราะจะช่วยกระตุ้นจริงๆแล้วตอนเช้าเนี่ยผมรดน้ำแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าตอนเย็นว่ามาใส่ปุ๋ยก็เลยต้องรดน้ำนะครับเพื่อ ให้มันคลายอุณหภูมินะครับ เมื่อพวกมูลสัตว์นะครับลงไปโดนน้ำโดนความชื้นพวกนี้ นะครับ มันจะเกิดเป็นก๊าซเป็นแก๊สนะครับเป็นก๊าซเป็นแก๊สขึ้นมา แล้วก็อุณหภูมิจะสูงขึ้นนะครับเพราะนั้นเราต้องรดน้ำนะครับช่วยตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวที่หน้ามาเจอกันนะครับ ว่า ยอดเขาจะ ไปกว่านี้ไหมนะครับ นะครับ ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคลิปดีๆมีประโยชน์ก็มานำเสนอนะครับให้กับคนทำสวนทุเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับคนละต้น2ต้นนะครับเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ ในอนาคตนะครับ เราจะได้มีทุเรียนที่บ้านทุกบ้านนะครับไม่ต้องทำเยอะนะครับคนละ 2-3 ต้นนะครับหรือจะทำเป็นทุเรียนแบบ เข่งนะครับ ก็น่าจะได้นะครับสำหรับคลิปดีมีประโยชน์ก็นำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ